พิมพ์ทรงองค์เอวเข้าท่า นี่ถ่ายมาเนื้อหาสาระก็ ก่อนปี สองพันห้าร้อย นะมีชีวิต ทรงพิมพ์นี่นะไม่ได้ไปถอดจากที่ไหนมา นี่อย่างเงี้ย ก็จะได้ผลว่า เป็นพระแท้ พระสมเด็จ นี่ ยุค ก่อน ปี สองพันห้าร้อย อ่ะยังไม่ทราบวัด นี่ก็จะได้ผลว่า เบื้องต้น นะครับ น่า จะ เป็น สายวัดระฆัง นะฮะ เราจะมี เหตุผล ให้คุณได้รู้จัก พระเครื่องในบ้านของคุณ อ่ะอย่างองค์เมื่อกี้เป็นพระแท้ใช่ไหม นี่ เราก็เกิดความสนใจเราก็จะมีช่องที่เขียนว่า ติดต่อซื้อขาย สนใจครับ นี่ เนี่ยก็ส่งมาเช็คที่เรา ถ้าเป็นพระที่เป็นความต้องการของเราเราก็รับซื้อให้ด้วย พระที่ไม่ตรงพิมพ์แต่เนื้อเก่าเนี่ย
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
นะพาไปดูแอปพลิเคชันเช็คพระกันดีกว่า นะครับ อ่าอย่างนี้ครับพี่สุทธิกร ประวัติหลวงพ่อรัตน์เนี่ยท่านก็ทำแพะ นะก็มีค่านิยมของของพระเกจิผู้สำเร็จวิชาอาคมเนี่ยนะครับยังไงก็ใช้ได้ อ่ายังไงก็ใช้ได้ นะครับดังนั้นความนิยมอ่ะไม่ได้นิยมเฉพาะรุ่นนิยมที่เป็นของพระเกจิอาจารย์ที่ดัง เหมือนเหมือนกับไนกี้อ่ะ เหมือนรีวายอ่ะเหมือนแอโร่อ่ะ นิยมที่แบรนด์ ดังนั้นพระเครื่องของพระเกจิอาจารย์ที่ดัง นิยมที่เป็นของหลวงพ่อ ขอให้ทันท่านน่ะ นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อเงินปู่ทิมปู่สุขเห็นไหมอะไรที่ทันท่านเสกนิยมที่ชื่อหลวงพ่อ ถ้าเป็นของหลวงพ่อพิสูจน์ทราบได้ว่าเป็นของท่าน ยังไงก็มีคนเอาอยู่แล้วครับ อ่านี่โอ้วันนี้เดี๋ยวต้องเตรียมกลับไปโหลดแอปหน้าตาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวพาไปดูหน้าตาแอปแอดมินนี่ นี่ครับแอปพลิเคชันหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ นะครับตอนนี้ มีส่งเข้ามาตรวจไม่รู้กี่องค์แล้วนี่อย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่เขาก็ส่งภาพมาแบบนี้ ดูหน้า ดูหลัง อ๋อถ้าตะแคงแบบนี้ดูไม่ได้ นี่แบบนี้แท้นะครับ อ่าแต่จะเป็นพระ ยุคหลังปีสองพันห้าร้อย ถามว่าอ้าวแล้วทำไมเป็นยุคหลังปีสองพันห้าร้อย เห็นไหมเพราะว่าก่อนปีสองพันห้าร้อยเนี่ยเขาประมาณนี้ เห็นไหมครับนี่ถ้าก่อนปีสองพันห้าร้อยเนี่ยเขาประมาณนี้ นี่ นะหรือเราจะไปดูตาแผ่นดิน เก้าห้าแปดห้าแต่แบบเนี้ยเนื้อยังใหม่อยู่ อ่าเราก็จะออกผลไปให้ว่า นะครับเป็นพระแท้ นี่ พระสมเด็จ ยุคหลังปีสองพันห้าร้อยอ่ะโอเคถ้าเขาอยากรู้ก็ตอบว่านะ ยัง นะราคา ไม่สูงอ่ะอันนี้ก็คือที่จะได้รับ จากการตรวจพระของแอปพลิเคชันเรา อันนี้น่าจะตื่นเต้นละ นี่ สนใจครับ องค์นี้ราคาเท่าไหร่ นี่ครับ โอเค นะ ลองเปิดราคา มาครับ อ่านี่ หลักหมื่น อ่านี่อันนี้ก็คือการถ้าเกิดว่าเป็นพระที่ทางเราสนใจ อ่าอย่างผมอะถ้าเจอพระองค์ไหนที่ผมสนใจอะผมก็ทัก ซื้อ แบตจะหมดเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะตรวจพระให้ไม่จบ นะ อ่า นี่เห็นไหมถ้าเป็นพระเครื่องที่เราสนใจเนี่ยเราก็จะทักซื้อดังนั้นแอปพลิเคชันตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้คุณรู้ผลแท้หรือไม่แท้ โอ้นี่น่าสนใจนะ นี่ พิมพ์ทรงองค์เอวเข้าท่า นี่ถ่ายมาเนื้อหาสาระก็ ก่อนปี สองพันห้าร้อย นะมีชีวิต ทรงพิมพ์นี่นะไม่ได้ไปถอดจากที่ไหนมา นี่อย่างเงี้ย ก็จะได้ผลว่า เป็นพระแท้ พระสมเด็จ นี่ ยุค ก่อน ปี สองพันห้าร้อย อ่ะยังไม่ทราบวัด นี่ก็ได้ผลว่า เบื้องต้น นะครับ น่า จะ เป็น สายวัดระฆัง นะฮะ เราจะมี เหตุผล ให้คุณได้รู้จัก พระเครื่องในบ้านของคุณ อ่ะอย่างองค์เมื่อกี้เป็นพระแท้ใช่ไหม นี่ เราก็เกิดความสนใจเราก็จะมีช่องที่เขียนว่า ติดต่อซื้อขาย สนใจครับ นี่ เนี่ยก็ส่งมาเช็คที่เรา ถ้าเป็นพระที่เป็นความต้องการของเราเราก็รับซื้อให้ด้วย เนี่ยอย่างเงี้ย พระที่ไม่ตรงพิมพ์แต่เนื้อเก่าเนี่ย อ่ะแท้หรือเก๊อ่ะช่วยให้แฟนเพจผมช่วยเช็คให้หน่อย อ่ะเห็นป่ะเขาบอกว่าดูพระจากรูปมันจะดูได้เหรอ นี่ แท้ นี่ ถ้าพระสมเด็จก่อนปีสองพันห้าร้อยนะมีราคาหมด นี่ นะครับต้องบอกว่า ลาวปีสองสี่ นี่หกศูนย์ ถึงเจ็ดศูนย์เห็นไหมบอกปีให้ด้วยนี่ นะ ดูเป็น นะ หลวง ปู่คำ นะ วัด คุณคิดดูว่าการตรวจพระให้คุณหนึ่งองค์อ่ะหนึ่งร้อยอ่ะคุ้มไหม
คุ้ม
เนี่ยคุณได้รู้จักพระเครื่อง ที่อยู่บนบ้านคุณ นี่แล้วอย่างเงี้ยเวลาตรวจไปแล้ว สนใจไหม สนใจนะนี่ ติดต่อซื้อขาย แอปเนี้ยมีประโยชน์ทำให้คุณน่ะ พระเครื่องที่บ้านคุณเนี่ยสามารถ ทำให้คุณรู้จักพระในบ้านคุณได้
ใช่
เสียร้อย เช่าได้แบ่งเช่าได้ห้าพัน
อืม
ถ้าเกิดว่าองค์ไหน คุณรู้ว่าแท้แล้ว คุณไปเอาโทรศัพท์เนี่ยกด Google หาจากรูปภาพ
อืม
รู้หลวงพ่อรู้ราคาตรงพิมพ์แพงก็ขายแพง
อืม
นี่แหละครับ
โคตรจะคุ้มเลยร้อยเดียว อ่า ถูกใจคนแดนไกลเลยครับ
ใช่ครับนี่ แบบนี้นี่คือไม่ใช่สูตรของเนื้อพระเนี่ยไม่ใช่สูตรวัดระฆัง ไม่ใช่สูตรสมเด็จโต
อืม
แบบนี้เป็นพระเกจิที่นอกจากสายวัดระฆัง เห็นไหมเอกลักษณ์พิมพ์ก็ไม่ใช่
อืม อืม
นี่แบบนี้ไม่เก็บตังค์เขานะ
อืม
นี่ไม่ออกผล นี่เบื้องต้นดูเป็นพระแท้ ไม่ทราบวัด นี่ยุค อย่างนี้คุณไม่เสียตังค์นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าพระเครื่องที่เป็นผมตรวจอะบางอย่างพระใหม่ๆส่งมาตรวจอย่างเงี้ย
อืม
ผมรู้ว่ามันยังไม่มีราคายังไม่เล่นหาพระงานปิดทองเงี้ย
อืม
ผมก็ไม่ออกผลนะคือไม่เอาตังค์เขา
อ่า
แต่บอกว่าเป็นพระแท้แต่ใหม่
อืม
เป็นแอปที่ทำขึ้นมาให้เราเนี่ย ได้เข้าถึงพระทุกองค์ทั่วประเทศ นะข้อดีคือหนึ่งเจ้าของพระจะได้รู้จักพระตัวเอง เหมือนได้รู้จักแหวนเพชรในบ้านตัวเองว่าเป็นแหวนแท้หรือแหวนไม่แท้ ถ้าคุณรู้ว่าพระคุณแท้เหมือนคุณรู้ว่าแหวนเพชรในบ้านคุณแท้แล้วเนี่ย
อืม
จะแขวนโชว์ก็กล้าที่จะแขวน
อืม
นะจะนะปล่อยเช่าก็ นะมั่นใจว่านะแท้ เออจะเก็บไว้ในอนาคตก็กล้าเก็บ เซียนพระอย่างเราได้อะไร เอานะ ก็ได้เห็นพระทั่วประเทศ
อืม
แก่นแท้ของเซียนพระเนี่ยคืออยากเห็นพระและได้พระนั้นนะเอามาปล่อยเช่า อย่างเงี้ยพวกเราที่เป็นเซียนพระที่มาทำงานก็ได้เห็นพระ เยอะบางครั้งก็มีโอกาสได้เช่ามาการเช่ามาเนี่ยบางครั้งเช่ามาปล่อยเลยบางครั้งเช่ามาเก็บรอกำไรในอนาคตบางครั้งแหม่เป็นของที่เราชอบเช่ามาครอบครอง เหมือนกันครับ
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์